นี่จ้ะข้าวสองกล่อง กี้ นี่ แกท้องเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่ฉันท้องได้หลายเดือนแล้วอะ
เอ้าแล้วทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะก็ฉันไม่ได้บอกใครอะ
แหมแต่ฉันเป็นญาติแกนะบ้านก็ไม่ได้ไกลกันก็น่าจะบอกกันสักหน่อย
แล้วเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่งอะ
งั้นฉันขอสแกนนะ
อืม
โอนเรียบร้อยแล้ว
ขอดูข้อความแป๊บนะ อ้าว แบตมือถือหมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เออแกดูเป็นรูปสลีปแทนไหมล่ะเดี๋ยวฉันเปิดให้ดู
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเชื่อใจแก
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะแฟนฉันคงหิวแล้วอะ
จ้ะไว้เจอกันนะ
นางทอฝันออกมาได้แล้ว
เป็นไงพี่กี้เรียบร้อยไหม
อืม อ่ะ ค่าจ้างแกหวังว่าจะพอซื้อยาให้แม่แกนะนางทอฝัน
ก็น่าจะพอนะ เออพี่
อะไรอีกอะ
หนูขอข้าวกล่องด้วยได้ไหมอะ
อะไรอีกเอาค่าจ้างไปแล้วยังจะเอาเข้ากล่องอีกเหรอ เออเอาไปเอาไป ไปได้แล้ว
เท่าไหร่คะแม่ค้า
สองจานหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อุ๊ยถูกเนาะขอสแกนนะคะ
ได้ค่ะ
โอนแล้วเรียบร้อยค่ะแม่ค้า
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ วันนี้ลูกค้าโอนจ่ายกันเกือบทุกคนเลยอะเปิดเครื่องเช็คข้อความยอดโอนวันนี้หน่อยดีกว่า
เอ่อแม่ค้าครับมีกะเพราปลาหมึกขายไหมครับ
มีค่ะ
อ๋องั้นผมเอากล่องหนึ่งครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
สแกนจ่ายนะครับ
ได้ค่ะสแกนด้านนี้ได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยว รอสักครู่นะคะ แปลกจัง ทำไมเปิดเครื่องแล้วยังไม่มียอดเข้าอีกอะเอ่อคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าโอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อพอดีว่าเงินมันไม่เข้าอะค่ะไม่เห็นมีข้อความส่งมาที่โทรศัพท์ฉันเลยอะค่ะ
จะเป็นไปได้ไงอะครับ ในเมื่อผมก็สแกน คิว อาร์โค้ดอยู่ตรงนี้อะครับ
งั้นสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันขอเช็คข้อความกับแอปธนาคารก่อนค่ะ
ครับ
เฮ้ย
อะไรเหรอครับคุณ
เงินฉันหายไปหมดเลยอะเงินที่ลูกค้าโอนตั้งแต่เช้ามันหายไปไหนหมดอะ ไม่สิ ไม่มียอดเข้าแม้แต่ยอดเดียวอะเป็นไปได้ยังไงอะหรือว่า ฉันจะโดนในพวกแฮกเกอร์มันปล้นเงินอะ
อะไรนะครับปล้นเงิน เออ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับคุณโดนปล้นงั้นเหรอครับ
เออฉัน ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าแต่ คุณถามทำไมอะคะ
เออ ผมเป็นตำรวจนะครับ คุณช่วยเล่าเรื่องให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เออคือว่า ก็คือว่าวันนี้ค่ะฉันก็ทำกับข้าวขายปกติอะค่ะลูกค้าก็มีเข้าร้านมีออกร้านเป็นปกติแต่ว่าลูกค้าไม่ค่อยจ่ายเงินสดเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะสแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะคะคุณตำรวจกำลังคิดอะไรอยู่เหรอคะ
ผมกำลังคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีอะไรแปลกๆนะครับ ชื่อจริงของคุณชื่อว่าอะไรล่ะครับ
ดาราจันวิจิตรค่ะ
ดาราจันวิจิตร เป็นไปไม่ได้
มีอะไรเหรอคะ
ก็ดูนี่สิครับชื่อในสลีปเนี่ยชื่อว่าดวงดาวจันวิจิตร
ไม่ใช่นะคะฉันชื่อดาราค่ะไม่ใช่ดวงดาวอะ
ชื่อต่างแต่นามสกุลเหมือนกัน เอ๊ะ แบบนี้หมายความว่าไง
ดวงดาวเหรอ หรือว่า
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าวิธีสลับ คิว อาร์ code เนี่ยมันจะได้ผลจริงๆ ยังไงอ่ะก็ต้องขอบใจแกนะทอฝันที่มาช่วยฉันอะ
ความจริงหนูก็ไม่ได้อยากจะช่วยหรอกนะคะ ถ้าหนูไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปจ่ายค่ายาให้แม่
โอ้ย แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันรับรองว่าต่อไปเนี่ยถ้าแกร่วมมือกับฉันเนี่ยแม่กับแกเนี่ยจะได้อยู่สบายๆแน่ๆ
อะไรนะคะ พี่กี้พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะคะ เออ พี่กี้จะทำอีกเหรอคะ
ก็เออสิมีวิธีหาเงินง่ายๆแบบเนี้ยใครจะหยุดให้โง่ล่ะนางทอฝัน
แต่ว่า
นี่ไม่มีตรงมีแต่อะไรทั้งนั้นอะแกต้องช่วยฉันเพราะว่าแกเนี่ยลงเรือลำเดียวฉันแล้วเข้าใจไหม
แต่หนูยังเด็กอยู่เลยนะพี่กี้
เด็กอะสิดีคนจะได้ไม่สงสัยไง อะไรวะเนี่ย ทำไมนางทอฝันมันช้าแบบนี้วะ นั่นมันนางบิวนี่มันมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย
กี้ กี้ กี้
ว่าไงบิว มีอะไรหรอ
ไม่มี คือฉันแวะมาแถวนี้อ่ะ ก็เลยแวะมาหา
อ๋อ นึกว่ามีอะไร
อ่ะแต่จะว่าไปก็มีเหมือนกันนะ
มีอะไรหรอ
ฉันมีของมาให้อ่ะ
อะไรอะทำอะไรอะบิว ลูกฉัน
โอ๊ย เลิกตอแหลได้แล้ว ฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าแกไม่ได้ท้อง
ว่าไงนะ แก รู้
ใช่ ฉันรู้ว่าที่แกแกล้งท้องเนี่ย ก็เพื่อไปสลัก คิว อาร์ Code ที่ร้านฉัน เพื่อขโมยเงินฉันทางอ้อมไง
เออแกรู้ได้ไงอะ นางทอฝัน
แต่หนูยังเด็กอยู่เลยนะพี่กี้
เด็กสิดี คนจะได้ไม่สงสัยไง
กี้ เป็นแกจริงๆด้วยอ่ะ เป็นญาติกันแท้ๆฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะทำกับฉันได้ลงคอ ชั่วจริงๆเลย
นั่นสิครับ ทำคนเดียวไม่พอ นี่ยังหลอกให้เด็กมาทำเรื่องผิดๆอีกอะ
งานเนี่ย ฉันไม่ปล่อยมันลอยนวลแน่
จะไปไหนจ้าหนูน้อย
เออคือ
ทอฝัน พี่รู้นะว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กับพี่กี้
เออเปล่านะ เปล่า หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
ถ้าหนูไม่ยอมรับผิดเนี่ย พี่คงต้องทำตามหน้าที่นะ
ทอฝัน เราไม่ใช่เด็กไม่ดีนะ พี่รู้ ว่าที่เราทำไปอ่ะเพราะมีเหตุจำเป็น แต่ทอฝันรู้ไหมว่าสิ่งที่ทอฝันทำอยู่อ่ะมันผิดนะ แล้วถ้าเรื่องนี้เกิดใหญ่โตขึ้นมา คนที่เสียใจที่สุดอ่ะ คือแม่ทอฝันเองนะ ถึงแม้ว่าทอฝันจะทำไปเพราะว่าหาเงินมาซื้อยาให้แม่ก็เถอะ แต่แม่เขาจะเสียใจมากนะ ถ้ารู้ว่าเงินที่ได้มาแบบผิดๆเนี่ย ทอฝันไม่กลัวแม่เสียใจเหรอ บอกความจริงกับพี่มาเถอะ ทำไมถึงทำแบบนี้
ที่พี่กี้ทำแบบนี้ เพราะว่า พี่กี้จะเอาเงินไปใช้หนี้ แล้ว พี่กี้ก็บอกกับหนู ว่าจะทำกับแค่ร้านพี่ร้านเดียว
ร้านเดียว แต่ที่พี่รู้มาเนี่ย พี่กี้เขาจะทำอีกไม่ใช่เหรอ เพราะมันเป็นวิธีที่หาเงินง่าย
อืม แบบนี้เนี่ย มันเข้าข่ายมิจฉาชีพชัดๆเลยนะครับ
เอาให้หนักเลยค่ะคุณตำรวจ ทอฝัน ขอบคุณมากนะที่ยอมรับความจริงอะ ต่อไปอะทอฝันอย่าทำแบบนี้อีกนะ รู้ไหม
นางทอฝัน แก แกเปิดโปงฉัน
พี่หนูขอโทษ แต่หนูกลัวแม่จะเสียใจอ่ะ พี่กี้หนูขอโทษจริงๆ
หนูทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วทอฝัน
แล้วไอ้หมอนี่เป็นใครอีกเนี่ย
ผมเป็นตำรวจครับ
พอดีว่าเขาจะมาจับแกนะกี้
จับฉัน ไม่ได้นะนางบิว เราเป็นญาติกันนะ แกจะมาจับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้อะในเมื่อแกทำแสบไว้กับฉันก่อน
ฉันจะบอกตาช่างว่าแกทำแบบนี้กับฉัน
ก็ลองดูสิ ลองดูนะว่าตาช่างเนี่ยจะช่วยใคร ระหว่างหลานที่ทำดีกับหลานที่ทำเลวอะลองดูสิ จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ใช่ครับ
บิว บิว ฉันขอโทษบิว ช่วยฉันก่อนบิว ไม่บิว บิว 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 ฉันขอโทษบิว บิว